สวัสดีค่ะ วันนี้ริบบิ้นแดงนะคะจะมาสาธิตนะ การส่งเจ้า เทียนมหาลาภนะคะ ไม้ตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ ต้นงามๆเลยเนาะจัดส่งนะคะ 1 กล่อง มี 4 กิ่งนะคะ 100 บาทจัดส่งฟรีกันไปเลยนะคะ ลำต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ขนาดนะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณ 8 เซนขึ้นนะคะ ไม่เล็กนะ แต่ถ้า ได้ต้นที่เล็กกว่านี้อะค่ะ เดี๋ยวริบบิ้นแดงก็จะจัดส่ง 5 ต้นก็ได้เลยนะคะ ก็จะดูให้ตามความเหมาะสมนะคะ ก่อนจัดส่งนะคะ เราก็จะเตรียมกระดาษทิชชู่นะคะ พันไปที่กิ่งของเขาเลยนะคะ เป็นการรักษาความชุ่มชื้น นะคะ นี่พันเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้ เทปใสนะคะ พันปิด เดี๋ยวขอพันให้ครบ 4 กิ่งก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พันครบแล้วนะคะ ทั้ง 4 ต้นก็จะพันแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่ 2 3 และ 4 นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปใส่กับ แผ่นรองกระแทกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นำแผ่นรองกระแทกนะคะ มาวางเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะวางเรียงให้เรียบร้อยนะคะ 2 ต้นแล้วนะคะ 3 ต้นนะคะ และ 4 ต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ นี่นะคะ ห่อให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะหลังจากที่ริบบิ้นแดงนะคะ ก็นำแผ่นรองกระแทกนะคะ พันกับเจ้าต้นเทียนมหาลาภเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการแพ็คหัวและท้ายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะใช้เทป ใสนะคะ ปิดด้านนี้นะคะ ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ปิดแบบนี้นะคะ ก็จะ จัดส่งประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสั่งซื้อได้นะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ 4 ต้น 100 บาทจัดส่งฟรีนะคะ แอดมินขออนุญาตจัดส่งตามหลักฐานการโอนนะคะ แล้วก็ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะ ถ้ามีการโอนเข้ามา หลายกล่องนะคะ การจัดส่งก็จะจัดส่งตามลำดับคิวเนาะ เพราะว่าแต่ละกล่องที่ริบบิ้นแดงแพ็คส่งเนี่ยค่ะ ก็ต้องค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่ง ก็ขอให้ลูกค้านะคะ ที่โอนมาแล้วเนี่ย ก็ขอให้รอคอยนะคะ ไม่เกิน 3 วันนะคะ สินค้าก็จะถึงลูกค้าแล้วค่ะ ค่ะรอบนี้ก็คือนี่ค่ะมีแบ่งก็ประมาณนี้นะคะ มีต้นยาวด้วยนะคะก็อีกราคาหนึ่งสำหรับท่านใดที่สนใจต้นยาวๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ริบบิ้นแดงไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ